สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศี กุม นะคะ ลัคนาราศีกุมเนาะ ประจำเดือนตุลาคม 2568 นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ ถึง 14 มีนาคม EP นี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมภาพรวมการงานในช่วงเดือนตุลาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางาน คนที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือน และคนที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจนะคะ หรือเป็นนายตัวเอง ภาพรวมการงานเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่6ดาบ สองไม้ อ๋อ ไม่ใช่สองไม้เท้า ไพ่2ดาบนะคะ และเป็นไพ่สี่เหรียญ ชาวราศีกุมนะคะ ลัคนาราศีกุมเนาะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนตุลาคม 2568 สำหรับใครที่ว่างงานและต้องการหางานนะคะ ในเดือนนี้ มันมีโอกาสเข้ามาอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มี แต่เป็นโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะต้องตัดสินใจเลือกสักนิดนึง ก็คืออาจจะไม่ได้เข้ามาแค่โอกาสเดียว หรือ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่จะทำหรือไม่ทำดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า พอไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามานะคะ พร้อมกับ 6ดาบนะคะ ซึ่งหมายมองว่า มันมีเงื่อนไขอยู่ นะ ในการรับงานครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นค่าตอบแทนที่ไม่ ไม่เทียบเท่าในสิ่งที่เราต้องการนะคะ หรือมีเงื่อนไขมีสัญญาบางอย่างที่ เราจะต้อง ถูกผูกมัดนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็อยากให้ตัดสินใจให้ดีนะคะสำหรับงานนี้นะคะ สำหรับชาวกุมนะคะที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน ไม่ว่าจะรับราชการ เอกชน รัฐวิสาหกิจองค์กรหรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ในเดือนนี้นะคะมองว่า ค่อนข้างที่จะปลีกตัวหาเวลาพักผ่อนไม่ได้เลยทีเดียว นะคะ มันเหมือนกับว่างานรัดตัว นะ ปัญหามีค่ะ แต่ถามว่ามันแก้ได้ไหมมันก็จะมีแก้ได้บ้าง แก้ไม่ได้บ้าง ตามประสาไป ทุกงานมันมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แต่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้สำหรับชาวกุมเองเนี่ย ตัวคุณจะอิกนอกับปัญหาเหล่านั้นไม่ได้นะ คุณจะต้องแบบทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอย่างเงี้ย มันไม่ได้ค่ะ นะ ไม่งั้น ปัญหาเล็กน้อยมันก็อาจจะเกิดมาเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็พ่วงไปเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ดังนั้นไพ่บอกว่าให้กระตือรือร้นอีกหน่อยนึงนะ ในเดือนนี้นะคะ ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้นะ คุณยัง คงเป็นที่พึ่งของตัวเองนะคะ ในเดือนนี้เนาะ สำหรับชาวกุมนะคะ ที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจเนาะ ไม่ว่าจะออฟไลน์จะออนไลน์จะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะ เป็นนายตัวเอง ในเดือนนี้นะคะ มองว่า ต้อง boost energy ตัวเองนิดนึงนะ <laughs> อย่าอ่อมไม่ได้นะ ในเดือนเนี้ย เพราะว่า ตัวคุณจะรู้สึกเบื่อ รู้สึกขี้เกียจ รู้สึกหมดแรง รู้สึกแบบ โอ๊ย ซ้ายก็ปัญหา ขวาก็ปัญหา อะไรอย่างเงี้ย บั่นทอนกำลังจิตกำลังใจนะคะ ก็ ไม่มีอะไรกระตุ้นได้นอกจาก เงิน <laughs> นะ เพราะว่าพอไพ่สี่เหรียญมันขึ้นมาค่ะ แม่มองว่า ใน part ของงานน่ะ บางครั้งบางทีเราทำงานมัน เราอาจจะไม่ได้ใช้ passion นำทางไปเหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรเงี้ย มันอาจจะหมด passion ไปแล้ว แต่ว่า หนี้สิน <laughs> เหตุผลนะคะ หรือผลตอบแทนในเรื่องของการงานเนี่ย มันมีอิทธิพลเสมอ ดังนั้น มันคือความจำเป็นนะคะ แล้วก็ถามว่ามันมีปัญหาไหมอ่ะ มันมีอยู่แล้วนะคะ ก็อยู่ที่ว่าปัญหานั้นคุณจะพร้อมที่จะแก้หรือเปล่า ปัญหามันมีทั้งเล็กและก็ใหญ่นะคะ แต่ก็ยังสามารถที่จะประคับประคองธุรกิจไปได้นะคะ ส่วนลูกน้องบริวารดื้อเนาะ ไม่ค่อยฟังสักเท่าไหร่ ดังนั้นอาจจะใช้ กฎข้อบังคับขององค์กรเข้ามาเป็นกฎระเบียบบังคับนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าตักเตือนแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ต้อง นะใช้ยาแรงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะในช่วงเดือนตุลาคม 2568 เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ <coughs> ไพ่ Magician ค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ Lover อ๋อไม่ใช่ Lover ขอโทษค่ะ เป็นไพ่2ถ้วยนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ภาพรวมการเงินนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ขอโทษค่ะ ในช่วงเดือนตุลาคมสำหรับชาวกุมนะคะ ไม่มองว่าการเงินค่อนข้างที่จะ เหมือนกับอยู่ตัวนะ ทรงๆ ไม่ได้หวือหวามากมายนะคะ แล้วก็ จะมีเงินที่จะได้จาก ความเสน่หาด้วยก็มีนะคะ หรืออาจจะเป็นของขวัญของฝากของกำนัลของกินอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม แต่จะไม่ใช่โชคที่เป็นจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเป็นแบบโชคก้อนโตอะไรเงี้ยยังไม่ใช่นะคะ แต่จะเป็นลาภปากอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะคะ การเงินที่ขึ้นมานะคะ โฟลว์ดีคล่องดีนะคะ แล้วก็ใครที่ทำธุรกิจหรือทำอาชีพเกี่ยวกับการพูดเนาะ ก็จะเรียกเงินเรียกทองได้นะคะในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ เงินที่จะหมดไปนะ ก็จะหมดไปกับของกิน ของฝาก ของใช้ ของกำนัลนะ ของมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับ passion เกี่ยวกับความต้องการของตัวเองล้วนๆนะคะ แล้วก็ อาจจะหมดไปกับการซื้อของให้กับคนที่รัก ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หมดไปกับการท่องเที่ยวได้เช่นเดียวกัน คือถึงแม้ว่าสภาพทางการเงินตามหน้าไพ่มันไม่ได้มีหน้าไพ่ของการหมุนเงินหรือการขาดแคลนก็คล่องดี แต่ว่าก็ต้องมีการวางแผนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ด้วยพลังงานของไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนตุลาคม 2568 ไพ่มีอะไรอยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมบ้างนะคะ มาดูกัน ไพ่ Hermit ค่ะ ไพ่ Empress ไพ่ Strength ค่ะ และเป็นไพ่4ไม้เท้า ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก และเตือนเพิ่มเติมในช่วงเดือนตุลาคมนะคะหนึ่งเลยก็คือในเรื่องราวของสุขภาพ สุขภาพทางด้านไหนบ้างหนึ่งทางด้านสายตานะคะ การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่หลังเอวอะไรอย่างเงี้ย เนาะแล้วก็ ปวดหัวปวดศีรษะไมเกรนนะคะ โรคที่มาตามฤดูกาลไข้หวัดต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีพวก อาจจะ ควบคุมน้ำหนักนิดนึงนะคะความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีเข้ามาเช่นเดียวกัน นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องราวของการวางแผนการ ดำเนินชีวิตต่างๆมีสตินะคะ แล้วก็จะเป็นพวกใครที่ มีน้องหมาน้องแมวเลี้ยงสัตว์นะที่มีคมเขี้ยวเนาะก็อาจจะต้องระมัดระวังการขีดข่วนการขบการกัดนะคะตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนตุลาคม 2568 ไพ่อยากจะแนะนำการทำบุญเสริมดวงด้านใดนะคะมาดูกัน ไพ่3ถ้วยค่ะ ไพ่ Emperor นะคะ1ถ้วยค่ะ Justice ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงหนึ่งเลยนะคะการทำบุญเกี่ยวกับอิฐหินดินปูนทรายการก่อสร้างเกี่ยวข้องกับความมั่นคงต่างๆสร้างโบสถ์สร้างพระสร้างวิหารนะคะถวายเสาเหล็กเสาหิน เสาปูนการก่อสร้างการบูรณะอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะจะเป็นสถานปฏิบัติธรรมก็ได้เป็นวัดก็ได้เป็นโรงเรียนก็ได้นะคะสถานสงเคราะห์อะไรก็แล้วแต่โรงพยาบาลได้นะคะเกี่ยวกับการก่อสร้างนะคะการบูรณะการซ่อมแซมได้หมดเลยนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับน้ำและแสงสว่างการทำทานให้ทั้งคนยากไร้ให้ทั้งโรงพยาบาลหรือให้ทั้งสัตว์ก็ตามนะคะก็สามารถที่จะทำได้เนาะเป็นการเสริมดวงเสริมกำลังใจนะคะให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนตุลาคม 2568 ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ